โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องโครงกระดูก จุดประสงค์ข้อที่หนึ่ง สังเกตบอกรูปร่างของกระดูกแขนและมือของมนุษย์ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถสร้างแบบจำลองโครงกระดูกแขนและมือของมนุษย์ได้ วัสดุและอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ รูปภาพจำลองโครงกระดูกของมนุษย์ ใบงานและใบกิจกรรม กาว กรรไกร วัสดุเหลือใช้ต่างๆ เช่นหลอด กระดาษลัง และกิ่งไม้ ขั้นตอนการทำกิจกรรมมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ครูนำเข้าสู่บทเรียน เข้าสู่กิจกรรม นักเรียนและครูร่วมกันร้องเพลง Finger Family พร้อมทั้งทำท่าทางประกอบ ขั้นตอนที่สอง นักเรียนสังเกตภาพโครงกระดูก ครูใช้คำถามที่ว่า ถ้าไม่มีกระดูก นักเรียนจะเป็นอย่างไร นักเรียนตั้งข้อสันนิษฐาน และตอบคำถามร่วมกัน ขั้นตอนที่สาม นักเรียนทำใบงานเดี่ยว วาดภาพโครงกระดูกมือและแขน ครูมีตัวอย่างที่หน้ากระดาน โดยครูคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือ ขั้นตอนที่สี่ ให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม นักเรียนแต่ละกลุ่มออกแบบ และสร้างแบบจำลองโครงกระดูกมือและแขน โดยครูคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือผู้เรียนอย่างใกล้ชิด เช่น ครูแนะนำการใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เช่นกาวและกรรไกร ควรใช้อย่างระมัดระวัง ขั้นตอนที่ห้า นักเรียนร่วมกันอภิปรายและสรุปผลหน้าชั้นเรียนดังหัวข้อต่อไปนี้ หนึ่ง แขนและมือหนึ่งข้างจะประกอบด้วยกระดูกที่มีรูปร่างอะไรบ้าง สอง กระดูกแขนและมือจำลองกับกระดูกแขนและมือจริงเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร สาม หากให้ทำแบบจำลองนี้อีกครั้งจะปรับปรุงอย่างไร เพราะเหตุใดบ้าง ผลที่เกิดกับนักเรียน ทักษะทางสังคม หนึ่ง นักเรียนรู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน สอง นักเรียนช่วยเหลือและให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ทักษะกระบวนการ หนึ่ง นักเรียนสังเกตและอภิปรายความแตกต่างของกระดูกแขนและมือจากแบบจำลองกับกระดูกแขนและมือจริงได้ สอง นักเรียนสร้างแบบจำลองของกระดูกแขนและมือได้ ทักษะส่วนบุคคล หนึ่ง นักเรียนวางแผนและดำเนินกิจกรรมด้วยตนเองอย่างอิสระ สอง นักเรียนเรียนรู้การทำงานให้สำเร็จด้วยความสามารถของตนเอง โดยอาศัยความรู้ที่ได้มาจากการปฏิบัติด้วยตนเอง
บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประถมศึกษา เยี่ยมจริงๆ